สำหรับตึกชงโคนะคะจะเป็นตึกที่รับผู้ป่วยที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวนะคะ คนไข้ที่เป็นคนไข้ยุ่งยากซับซ้อนของเราก็จะมีในเรื่องของญาติทอดทิ้งนะคะแล้วก็มีแอดมิด สามครั้งในหนึ่งปีมี ใช้สารเสพติดร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงนะคะแล้วก็จะมีขั้นตอนในการดูแลนะคะตั้งแต่เริ่มแรกที่คนไข้เข้ามาแอดมิดที่ตึกเรานะคะก็จะมีการ ซึ่งได้รับการสื่อสารมาตึกจากตึกผู้ป่วยนอกนะคะว่าคนไข้มีพฤติกรรมก้าวร้าวนะคะเราก็จะมีแนวทางขั้นตอนในการเฝ้าระวังดูแลผู้ป่วยในกลุ่มนี้ก็ตั้งแต่เรื่องของการซักประวัติจากญาตินะคะว่ามีประวัติพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรง อย่างไรนะคะแล้วก็มีการใช้แบบประเมินสมรรถนะผู้ป่วยนะคะร่วมกับตึก โอ พี ดี นะคะหลังจากนั้นเราก็มีการประเมินอาการ พฤติกรรมของผู้ป่วยนะคะ ถ้ามีพฤติกรรมรุนแรง เสี่ยงต่อการได้รับอันตรายต่อตัวเองและผู้อื่นนะคะอาจจะจำเป็นต้องให้อยู่ห้องจำกัดพฤติกรรมหรือห้องแยกของเรานะคะ แต่ถ้าคนไข้หลังจากที่มีอาการทางจิตสงบ ประเมินแล้วว่าสามารถร่วมอยู่ อยู่ร่วมกับคนไข้อื่นได้นะคะก็จะให้ออกมาอยู่ห้องรวมนะคะซึ่งกิจกรรมการพยาบาลในช่วงแรกนี้คนไข้ที่ มีพฤติกรรมก้าวร้าวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเฝ้าระวังนะคะ การเฝ้าระวังแล้วก็มีการสื่อสารทั้งการหลังจากการส่งเวรการสื่อสารที่กระดานนะคะบอร์ดสื่อสารเพื่อให้บุคลากรในตึกได้ทราบแล้วก็เฝ้าระวังนะคะพฤติกรรมก้าวร้าวไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านคำพูดหรือพฤติกรรมนะคะถ้ามีความเสี่ยงเราอาจจะต้องเข้าไปประเมินจำเป็นต้องแยกก็ต้องแยกคนไข้ออกจากคนไข้อื่นนะคะ ซึ่งเมื่อคนไข้อาการสงบนะคะเราก็ อาจจะพิจารณาให้เข้ากลุ่มกิจกรรมตามปัญหาและหรือพฤติกรรมของคนไข้นะคะแต่ถ้าคนไข้อาการ อยู่กับเราแล้วอาการทางจิตไม่สงบเราก็จะมีแนวทางในการดูแลก็คือประเมินอาการพิจารณาให้ยาฉีด พี อาร์ เอ็น แล้วก็พิจารณารายงานแพทย์ตามความเหมาะสมนะคะเพื่อให้คนไข้ได้รับการดูแลที่ เหมาะสมกับอาการและพฤติกรรมนะคะ ในเรื่องของการส่งประเมินเข้ากลุ่มกิจกรรมต่างๆก็ตามปัญหาและอาการของคนไข้นะคะถ้ามาด้วยเรื่องของสารเสพติดไม่ว่าจะเป็นสุรา แล้วก็ยาเสพติดเราก็จะส่งประเมินที่ตึกจิตสังคมบำบัดนะคะแต่ถ้ามีปัญหาในเรื่องของมาด้วยการความโกรธ ก็จะเข้ากลุ่มการจัดการกับความโกรธนะคะที่ทางตึกจัดขึ้นนอกจากนี้ก็ถ้ามีปัญหาพฤติกรรมก้าวร้าวจากหูแว่วนะคะหรือขาดยาแล้วก็จะส่งที่กลุ่ม ตึกกลุ่มกิจกรรมบำบัดเพื่อเป็นกลุ่มที่ advance นะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องของการอาชีพนะคะเราก็จะมีส่งไปที่หน่วยงานอาชีวบำบัดหรือศูนย์ ฟื้นฟูสมรรถนะผู้ป่วย หรือเกษตรชุมชนบำบัดที่ที่ดอนดูนะคะ ถ้าในวอร์ดนี้ก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายและเหมาะสมกับคนไข้นะคะ แต่ถ้าคนไข้ที่มีปัญหายุ่งยากซับซ้อนอย่างที่พูดตอนแรกว่าไม่มีญาติญาติทอดทิ้งชุมชนไม่ยอมรับ นะคะแล้วก็กลับมารักษาซ้ำบ่อยๆนะคะก็จะมีการ ประสานไปที่งาน สุขภาพจิตและจิตเวชชุมชนเพื่อ ติดตามเยี่ยมหรือส่งต่อเครือข่ายในการดูแลที่ต่อเนื่องนะคะซึ่งในเขตบริการของเราร้อยแก่นสารสินนี้ก็จะส่งไปที่งานสุขภาพจิตและจิตเวชชุมชนแต่ถ้านอกเครือข่ายก็จะส่งงาน สังคมสงเคราะห์นะคะเพื่อให้ติดตามเยี่ยมหรือติดต่อเครือข่ายให้มารับนะคะ ซึ่งเป็นการที่ดูแลต่อเนื่องป้องกันคนไข้กลับมารักษาซ้ำนะคะ